ครม.ก็เดินหน้าถนน 4 เลนนะคะเพื่อที่จะหนุนสภาพคล่องขนส่งสินค้าชายแดนสอดรับกับนโยบายรัฐเพื่อยกระดับแม่สอดให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษชายแดนนะคะเพื่อที่จะรองรับการเปิดประชาคมอาเซียนด้วยค่ะ
ค่ะ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุด ได้มีการเห็นชอบในโครงการเร่งรัดขยายทางสายประธานให้เป็น 4 ช่องทางค่ะในระยะที่ 2 ของทางหลวงหมายเลข 12 สายตากแม่สอดตอน 3 นะคะส่วนขยายที่ 1 และ 2 รวมบริเวณดอยลวกในวงเงินทั้งสิ้น 1,396.5 ล้านบาทค่ะโดยให้เบิกจ่ายจากงบประมาณปี 2558 จำนวน 280 ล้านบาทนะคะส่วนที่เหลือเป็นการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2560 จำนวน 1,116.5 ล้านบาททั้งนี้นะคะการก่อสร้างถนนสายตากแม่สอดให้เป็นถนน 4 ช่องจราจรทั้ง 2 ส่วนมีความยาว 24.6 กิโลเมตรแบ่งการก่อสร้างออกเป็นส่วนแรกระยะ 12.5 กิโลเมตรค่ะวงเงิน 706 ล้านบาทนะคะส่วนในระยะที่ 2 ระยะทางนะคะ 12.1 กิโลเมตรวงเงิน 690.5 ล้านบาทคาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างไม่เกินกำหนด 810-840 วันค่ะ
โดยกรมทางหลวงนะคะได้ดำเนินการการประกวดราคาจ้างด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วนะคะโดยราคาที่ประมูลได้นั้นถือว่าต่ำกว่าราคากลางพอสมควรค่ะและก็กรมทางหลวงก็ยังมีการเจรจาขอให้ผู้รับเหมานั้นลดราคาเพิ่มเติมอีกทำให้สามารถประหยัดงบประมาณของภาครัฐลงได้ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องใช้งบประมาณอย่างประหยัดคุ้มค่าและมีความโปร่งใสตรวจสอบได้
สำหรับถนนสายตากแม่สอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่สำคัญต่อเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนพื้นที่ชายแดนเป็นอย่างมากนะคะเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่แหล่งผลิตสินค้าทั้งภาคเกษตรและอุตสาหกรรมพร้อมกับรองรับนโยบายของภาครัฐที่จะยกระดับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากให้เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนรวมถึงรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะทำให้การขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนมีความรวดเร็วขึ้นขณะที่ผู้ประกอบการไทยก็สามารถใช้เส้นทาง 4 เลนนี้ในการขนส่งสินค้าไปยังตลาดประเทศพม่าได้อย่างสะดวกอีกด้วยค่ะ